วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 24 พฤษภาคม 2555 นะครับ ตอนนี้เรามาออกหน่วยณโรงเรียนวัดอินทาราม บ้านหนองขาว อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี อันนี้เป็น เต็นท์ในการออกหน่วย3หมอ3คออันนี้ก็ทางท่านทนายจรินก็ในนามของคณะกรรมการสภาทนายความจังหวัดกาญจนบุรีออกทนายความมาออกหน่วย แล้วก็อันนี้ก็คือโรงพยาบาลพหลพลมหาเสนาก็พาทีมงานมาโดยคุณหมอสาเทพนั่นแล้วก็คุณหมอสมชายนี่ มีการออกหน่วยเคลื่อนที่ทำฟันนะนี่คือหน่วยบริการโรงพยาบาลพหลเนี่ยมีการขูดหินปูนมีการบริการทางทันตกรรมทั้งหมดนะฮะแล้วก็ตรงนั้นก็จะมีเรื่องของตรวจตาหมอตาก็มาตรวจ ส่วนตรงนั้นก็จะมีการตรวจเรื่องมวลกระดูกโดยคุณหมอสาเทพแล้วก็มีการจ่ายยาแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือเรื่องของการทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีซื้อเครื่องมือแพทย์ให้ ตึก100 ปีของสมเด็จพระญาณสังวรโรงพยาบาลพหลพลมหาเสนานะครับอันนี้คือการออกหน่วยบนพื้นที่จริง
นิยม อภิวัตพัฒนา ก็เกิดสังคมเข็นฆ่า สังคมคนกินคน สังคมเสือนับประสา ให้ปัญญากิเลสล้นกงเล็บเสือต้องหมดมน
หมอสมชายเป็นทันตแพทย์ใหญ่ของโรงพยาบาลพหลพลมหาเสนาครั้งนี้ก็มาออกหน่วย3หมอ3คอนำทีมทันตแพทย์นะครับออกหน่วยเคลื่อนที่นะครับตอนนี้ก็ไม่ทราบว่าคุณหมอสมชายครั้งนี้รู้สึกครั้งแรกนะ
ใช่ใช่ครับ
เนี่ยที่บ้านหนองขาวที่โรงเรียนวัดอินทารามไม่ทราบว่าการออกหน่วยนี้มีการออกประจำไหมครับ
ก็มีประจำเรื่อยๆอะครับ ประมาณสองเดือนครั้งหรืออะไรอย่าง
ครับแล้วการที่มาร่วมงานในครั้งนี้นี่ ความพร้อมในการที่จะบริการโครงการ3หมอ3คอเนี่ยนะครับเรามีความพร้อมขนาดไหนเพราะเราจะมีอีกหลายๆครั้งนะครับซึ่ง เป็นหน่วยเคลื่อนที่ของโรงพยาบาลพหล
ก็เราเตรียมพร้อมให้บริการได้ ตั้งแต่ถอนฟันนะคะอุดฟันขูดหินปูนนะมีบริการให้ซึ่งปกติแล้วตามหน่วยทั่วๆไปอย่างนี้จะหาไม่ค่อยได้อะครับตามการออกหน่วยทั่วไป
ครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นโอกาสอันดีนะครับถ้าว่า พื้นที่ใดที่มีการออกหน่วย3หมอ3คอนั้นทางทีมของคุณหมอสมชายคือทันตแพทย์แล้วก็ในนามของโรงพยาบาลพหลพยานาก็ยกเรียกว่ายก
ยกโรงพยาบาลมาตั้งไว้
โรงพยาบาลมาเลย นะครับก็ถือว่าเป็นกรณีพิเศษเพราะว่าแพทย์ทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะที่ออกมาพื้นที่เพราะปกติคุณมาโรงพยาบาลพหลถ้าไม่มีการนัดเนี่ยก็ยากใช่ไหมฮะ
<laughs> ก็ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะเพราะว่า
ค่อนข้างยาก
ทุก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 อำเภอก็ลงมาเจอกับเราที่นี่
ที่จังหวัดใช่ไหม แล้วก็มีเคสไหนไหมครับในการออกหน่วยนี่ที่ถือว่าเป็นเคสที่ ค่อนข้างที่จะลำบากหน่อย มีไหมครับ
ถ้าเป็นเคสลำบากเราก็ อยากจะแนะนำไปที่โรงพยาบาลดีกว่า
คือนัดไปโรงพยาบาล
นัดไปเลยฮะก็คือจะได้ช่องทางด่วนไปเลย
และโดยทั่วไปในแง่ของสุขภาพฟันของการที่เราออกหน่วยเนี่ยจะพบปัญหาอะไรมากครับ
ส่วนใหญ่ก็ปัญหาที่เราเจอก็คือโรคเหงือกกับโรคฟันผุครับที่เราพบกันมาก แต่ว่าก็ คนส่วนใหญ่ก็มักจะกลัวการทำฟัน ก็คงต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงว่าการทำฟันไม่ได้เรื่องอันตรายหรือไม่ได้เรื่องน่ากลัวอะไรนะฮะพอเราทำไปแล้วเนี่ยสุขภาพช่องปากเราดีสุขภาพทั่วไปเราก็ดีตามไปด้วย
ยังไงก็ขอขอบพระคุณคุณหมอนะครับที่มาร่วมงาน3หมอ3คอแล้วก็จุดประสงค์ของโครงการหลักตรงนี้ก็คือการที่ ช่วยกันในแง่ของการทำบุญผ้าป่าสามัคคีนะครับซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้กับตึก100 ปีสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชรวมพันพหลรวมพิยาเสนานะครับเพราะฉะนั้นถ้าพบ เกี่ยวกับเรื่องการออกหน่วย3หมอ3คอท่านก็มีโอกาสมารับบริการฟรีอย่างนี้นะครับผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางแต่ละด้านแต่ละด้านไม่เพียงแต่คุณหมอสมชายทันตแพทย์เท่านั้นนะครับยังมีคุณหมอสหเทพเป็นหมอผู้เชี่ยวชาญทางหมอกระดูกยังมีหมอเวชศาสตร์อะไรต่างๆหมอตามาตรวจตาฟรีอีกนะครับและขณะเดียวกันนั้นเราได้บุญได้กุศลด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณคุณหมอสมชายนะครับในครั้งนี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณครับ
สูงเมฆสวยรวยพื้นป่าเหล่าสัมสัตว์สืบทอดชะตากรรม วิถีธรรม มาชาติหนุนช่วยให้ทั้งเมืองทั้งป่าอาลุ่มมารวยอยู่กันได้ ใต้ฟ้าสวยทั้งคนสัตว์และป่า เพื่อทุนนิยม อภิวัตพัฒนา ก็เกิดสังคมเข็นฆ่า สังคมคนกินคนสังคมเสือนับประสา พ่ายปัญญากิเลสล้นกงเล็บเสือต้องหมดมน อะบบทุนไม่เท่าทัน โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ ตะปบทุนไม่เท่าทัน เพื่อทุนนิยม อภิวัตพัฒนา ก็เกิดสังคมเข็นฆ่า สังคมคนกินคน สังคมเสือนับประสา พ่ายปัญญากิเลสล้น กองเล็บเสือต้องหมดมน ตะบอบทุนไม่เท่าทัน พลิกฟื้นเส้นทางที่สร้างสรรค์ ตามรอยพ่อคือความพอเพียงไม่โอนเอียงเป็นทุนสามานอยู่ร่วมโลกรวมแรงสร้างสรรค์ ให้โลกนี้เป็นสวรรค์
ใช่ไหมคะ ในวันนี้มาให้ความสำราญกับชาวตำบลของจังหวัดนะคะในช่วงนี้ขอ
เพื่ออยู่รวมกันชั่วนิรันดร์
วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่โครงการสามหมอสามคอได้มาร่วม
ตัดความสำราญ กับผู้ชมผู้ฟังทุกท่านเพราะว่าตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีของเรานะคะได้
ออกหน่วยเพื่อบริการประชาชน ร่วมกับจังหวัดเคลื่อนที่นะครับซึ่งจะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้
เยี่ยมชมเต็นท์ต่างๆที่มาให้บริการ เกือบ
เวียนไปทุกเดือนและทุก
ครบทุกเต็นท์แล้วนะคะ
ที่นะครับ ซึ่งในคราวหน้าก็จะเป็นที่
ผมเข้ามาตอนแรกนะครับจะไปที่นู่นเลยนะฮะท่านผู้บริการครับที่ศูนย์
บ้านแก่งหลวงอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็
ฝึกอาชีพนะครับสามสงทรงพระคุณนะครับมีไอศครีมสมุนไพร
สำหรับวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่บังเอิญมาเจออาจารย์อุบลนะครับก็ ถือว่า
รสมะเขือเทศนะฮะอร่อยมากนะครับ
ต้องขออนุญาตโอกาสนี้ทักทายอาจารย์นะขอบคุณ
ค่ะแสดงว่าต้อง
ไปกินได้
สวัสดีอาจารย์มาก
สีแดงใช่ไหมคะรสมะเขือเทศ
ครับ
อาจารย์ครับ
ม
ก็มี
ได้ข่าวว่าอาจารย์เป็นคณะกรรมการอะไรนะฮะ
ี สอน มีเทคนิคการทำอะไรนะถั่วงอกตัดรากนะฮะ
ค่ะ
นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปใช้พื้นดินนะฮะมีลองไปชมดูได้นะครับที่ศูนย์
ของหนองขาวเลยนะครับ ซึ่งเท่าที่ฟังมาหนองขาวมีอะไรดีๆ
ฝึกวิชาชีพสามสงทรงพระคุณนะครับ
มากมายอยากให้อาจารย์ช่วย
ค่ะบางท่านบอกว่าเราไม่มีพื้นดินเราไม่มีกระบะทรายนะคะ
ขยายสักนิดว่าพื้นฐานความเป็นอยู่ของชาวบ้าน และ
ใช่
เราลองไปสอบถามรายละเอียดในการเพาะ
วัฒนธรรมที่โดดเด่นของหนองขาวเป็นยังไงบ้างครับ
ถั่วงอกนะคะ
ครับ
เป็นอย่างไรเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะเมื่อหลังจากเที่ยงไปแล้วคงจะ
ครับ ครับ
ยุติในการให้บริการช่วงนี้ก็เป็นเวลาอันสำคัญที่ยังบริการอยู่ทุกหน่วยงานนะคะยังบริการอยู่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจะอยู่กับเราหลังจากที่ท่านได้เดินไปเยี่ยมชมเต็นท์ต่างๆแล้วท่านจะร่วมรับทานอาหารกับพวกเราอยู่ที่นี่ก่อนนะคะฉะนั้นเต็นท์ต่างๆที่มาให้บริการก็คงจะอยู่ร่วมกับเราจนกระทั่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเดินทางกลับนะคะ
ครับ ครับแล้วก็เราจะดูที่ท่านพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับหากมียังมีมาใช้บริการอยู่เราก็คงบริการไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะไม่มีแล้วนะฮะเราก็จะถึงค่อยมูฟนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้เอ่ยถึงถั่วงอกนะครับของศูนย์อะไรนะสามสงทรงพระคุณนะครับก็เป็นอีกความน่าทึ่งนะครับสามารถที่จะ
สามสงทรงพระคุณ
นำถั่วเขียวมาเพาะให้กลายเป็นถั่วงอกได้นะฮะ
ค่ะถูกเยอะเพราะเป็นถั่วงอกรู้สึกว่ามันก็เป็นธรรมชาตินะค่ะด้านข้างเมื่อกี้ก็เป็นของคปลคปภ
นะครับ นะฮะครับ ครับ
นะคะสายด่วน 1186 นะคะท่านใด มีความประสงค์ที่จะติดต่อในเรื่องของประกันภัยนะคะก็เราก็ให้บริการอยู่นะคะส่วนใดด้านหลังนู้นนะคะทำบัตรประชาชน
ครับมีศูนย์บริการงานทะเบียนภาค 7 นะครับอยู่ที่อาคาร 2 อาคารหลังคาสีเขียวนี่ฮะตรงอาคารเรียนตรงกลางนี่นะครับมีบริการของศูนย์บริการงานทะเบียนภาค 7 มาทำบัตรประจำตัวประชาชนกันค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะเด็กเล็กอายุ 7 ขวบนะฮะก็ไปยังคงใช้บริการอยู่ค่อนข้างบูธใดก็ตามที่ต้องการให้ประชาสัมพันธ์นำเสนอท่าน
ค่ะ
โอ้โอ้ โอ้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  ตะปบทุนไม่เท่าทัน เพื่อทุนนิยม อภิวัตพัฒนา ก็เกิดสังคมเข็นฆ่า สังคมคนกินคน สังคมเสือนับประสา พ่ายปัญญากิเลสล้น กองเล็บเสือต้องหมดมน ตะปบทุนไม่เท่าทัน พลิกฟื้นเส้นทางที่สร้างสรรค์ ตามรอยพ่อคือความพอเพียงไม่โอนเอียงเป็นทุนสามานอยู่รวมโลกรวมแรงสร้างสรรค์ ให้โลกนี้เป็นสวรรค์ เพื่ออยู่รวมกันชั่วนิรันดร พลิกฟื้นเส้นทางที่สร้างสรรค์ ตามรอยพ่อคือความพอเพียงไม่โอนเอียงเป็นทุนสามานอยู่รวมโลกรวมแรงสร้างสรรค์ ให้โลกนี้เป็นสวรรค์เพื่ออยู่รวมกัน ชั่วนิจนิรันดร
ยอดเงินการบริจาคที่โรงเรียนวัดอินทารามนะครับ การมาออกหน่วย3หมอ3คอที่บ้านหนองขาว มีทั้งโรงพยาบาล พหลพลพยุหเสนาก็นำทีมหมอทีมพยาบาลมากันเต็มที่นะวันนี้ก็บริการกันถือว่า แน่นเอียดกันไปหมดนะครับ ทั้งหมอฟันทั้งหมอกระดูกหมอสาเทพหมอสมชายทันตแพทย์อะไรทุกอย่างมากันก็ทำกันนะครับ แล้วก็วันนี้สัตวแพทย์ก็เอาคนมารับบริการเยอะเหมือนกันนะครับทนายความก็มีก็ยอดเงินทั้งหมด 2,563 บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลของประชาชนในพื้นที่ที่ร่วมกับผ้าป่าสามัคคีซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ให้กับ ตึก100 ปีสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชนะครับ ที่โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาครับขอบพระคุณมากครับ
ฟ้าสูงเม